นี่ สวทปัตตานีมีอะไรจะบอกค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เราสวทปัตตานีมี TikTok แล้วนะคะ โดยใช้ชื่อว่าลูกปลาณัฐนันท์หรือน้องลูกปลาสาวอ้วนอย่างมีคุณค่านั่นเองค่ะ มาฟังน้องเล่าเรื่อง มีเรื่องสนุก มีเรื่องที่เป็นสาระสำคัญของทางภาครัฐ ต้องบอกว่า สวทปัตตานีและน้องปลามาด้วยความหลากหลาย มาด้วยความมีคุณค่า อยากให้ทุกท่านติดตามเรานะคะ กับ TikTok ลูกปลาณัฐนันท์ค่ะ เดี๋ยวมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็พบกับคนเดิมค่ะ น้องปลาณัฐนันท์คงทน หรือตุ๊กตุ่นที่อยู่บนหัวน้องปลาจะใส่อยู่เสมอ กับในส่วนของสวทปัตตานีนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเรามีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้างนะคะ ที่จำเป็นจะต้องคุยให้คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบกันนะคะ ต้องบอกว่าในตอนนี้มีคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรี ออกคำสั่งในการจัดตั้งสบคส่วนหน้านะคะ แก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ โดยมีพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ค่ะ เป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะคะ ซึ่งสาระสำคัญในส่วนของคำสั่งฉบับนี้นะคะ ต้องบอกว่าเพื่อให้การบริหารจัดการในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นไปอย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ พร้อมกับสอดคล้องกับสภาพสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ สมควรให้มีการจัดตั้งศูนย์บูรณาการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ขึ้นมาค่ะ เพื่อทำหน้าที่ประสานงานกับส่วนราชการต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการบูรณาการ การขับเคลื่อนที่เป็นการปฏิบัติราชการที่มีการติดตามและแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเฉพาะเลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการเฉพาะเลย และชั่วคราว อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 ในวงเล็บ 3 ค่ะ ของคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่ 5/พ.ศ. 2563 เรื่องการจัดตั้งหน่วยงานพิเศษค่ะ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรต้องบอกว่าเพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชกำหนดในการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ลงวันที่ 25 มีนาคม พ.ศ. 2563 ค่ะสำหรับในช่วงต้นนี้ปาขอจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องเดียวกันเลยในคลิปต่อไปค่ะ ค่ะ ก็ยังเป็นประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ในเรื่องของการจัดตั้ง ศบค ส่วนหน้าค่ะ เรามาดูค่ะ นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 ได้มีคำสั่งให้มีศูนย์บูรณาการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ค่ะ โดยเรียกย่อสั้นๆว่า ศบค ส่วนหน้า โดยจะครอบคลุมจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส 4 จังหวัดนี้นะคะ อาจรวมถึงพื้นที่บางส่วนด้วยก็ได้ ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือทั้งจังหวัด หรือจะบางส่วนก็ตามแต่ที่มีพื้นที่ติดต่อกัน ทำให้อาจก่อให้เกิดปัญหาโควิด-19 นะคะ ตามที่นายกรัฐมนตรีกำหนดก็ได้อีกส่วนหนึ่ง อีกทั้งมีพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ค่ะ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการศูนย์ด้วยนะคะ โดยมีหน้าที่และอำนาจในการกำหนดแนวทางการบูรณาการ ประสานงาน ขับเคลื่อนนโยบาย ขับเคลื่อนการติดตามการปฏิบัติงานเพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้คลี่คลายโดยเร็วนะคะ ตามนโยบาย แนวทาง หลักเกณฑ์ และมาตรการที่รัฐบาลกำหนดไว้ หรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยได้กำหนดไว้ ร่วมมือกับในเรื่องของการประสานงานกับแนวทางต่างๆ ทั้งทางภาครัฐและทางเอกชน หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการแก้ไขปัญหาโควิด-19 ให้หมดไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และยังกลั่นกรองให้ข้อเสนอแนะและความเห็นเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาโควิด-19 ตรงเนี้ยระบาดยังไง จะแก้ไขยังไง ต่อศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 และสามารถแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ คณะทำงาน หรือมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ นี่ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ของเราโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่ง สวท ปัตตานีอยากให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ 4 จังหวัดภาคใต้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา ต้องร่วมด้วยช่วยกัน นอกจากต้องปฏิบัติตามนโยบายของทางภาครัฐแล้ว เรายังต้องดูแลตัวเราเองและบุคคลในครอบครัวให้ห่างไกลจากโควิด-19 ค่ะ สำหรับวันนี้น้องปลาขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ